ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สิบหก ออกครั้งวันที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สอง สาม แปด สาม หก แปด สอง สาม แปด สาม หก แปด เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สาม แปด สาม หก แปด สาม แปด สาม หก แปด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข แปด สาม หก แปด แปด สาม หก แปด เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สาม หก แปด สาม หก แปด เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หก แปด หก แปด และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขแปด หมายเลขแปด ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์